สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่ออสน้ำดีนะครับ ในช่องของ WATER CHANNEL วันนี้มาในช่วงของ เขาจะเรียกว่าช่วงอะไรดี Unbox ก็ได้นะ Unbox นะ แนะนำสินค้านะครับ แนะนำผลิตภัณฑ์ ซึ่งพี่ออสเองเนี่ยก็มีคนติดต่อมาเยอะนะ ต้องบอกว่าเราเนี่ยแนะนำของดีนะ และก็ราคามาตรฐานอย่างวันนี้นะครับ เรามีสินค้าที่จะมา Unbox ให้กับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจปั๊มนะปั๊มน้ำก็คือตัวที่ใช้ในการดูดน้ำสำคัญมากนะครับปั๊มน้ำในตลาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ปั๊มน้ำที่ท่านเห็นอยู่เนี้ยนะครับเป็นของประเทศไต้หวันนะของประเทศไต้หวันท่านเรารู้อยู่แล้วประเทศไต้หวันเนี่ย ผลิตแต่สิ่งของดีๆนะครับแล้วปั๊มยี่ห้อเนี้ยพี่ออสใช้มากว่า10 ปีแล้วต้องบอกเลยว่าดีนะ โอกาสที่จะเสียเนี่ยค่อนข้างน้อยมากน้อยจริงๆนะที่เจอนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของแคปแต่น้อยน้อยมากที่จะเจอนะครับและรุ่นนี้แนะนำเลยรุ่นนี้นะครับ เป็นสแตนเลสเหมาะกับใช้กับน้ำดื่มนะครับถ้าท่านเอาไปใช้ในเรื่องของการโหลดจ่ายน้ำดื่มเนี่ยดีตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับหรือ power ของมันเนี่ย1แรงม้านะครับ746 วัตต์นะมีทั้งรุ่นที่เป็น220 โวลต์หรือ380 โวลต์นะที่เป็น1เฟสนะครับหรือว่า3เฟสเดี๋ยวเรามาดูสเปคตัวนี้กันหน่อยนะครับแนะนำนะจริงๆโรงงานน้ำดื่มใช้แค่1แรงก็พอเพียงนะโรงงานขนาดเล็กพี่ออสส่วนใหญ่จะออกแบบดีไซน์นะครับในเรื่องของ1นะครับ1แรงม้าเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันหน่อยว่ามันดียังไงราคาไม่แพงเลยนะวันนี้เป็น complete set นะแต่ถอดแค่ตัว เขาเรียกว่าตัว pressure tank ออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้เรา unbox ไปเรียบร้อยแล้วนะเอาออกจากกล่องแล้วนะในนี้มีอะไรบ้างในนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับอยากให้ดูตัวนี้ชัดๆนะครับตัวนี้นะ มันเรียกว่าเป็น multi-stage multi-stage จะต่างจาก Fujifugo นะครับเราเคยได้ยินอยู่แล้วว่า Fujifugo ก็คือจะเป็นปั๊มหอยโข่งตัวนี้มันเป็น multi-stage multi-stage ก็คือหมายความว่ามีหลายใบพัดนะตัวนี้ เราเลือกนะ1แรงม้ามาแนะนำให้รู้จักกันนะตัวนี้เคยใช้นะบอกว่าเลย เราเลือกอะไรครับปั๊มที่สำคัญเนี่ยปั๊ม transfer นะเวลาที่เราเอาไป feed เข้า RO ก็ได้นะดูดจาก แท้งนะแท้งน้ำบาดาลมาผ่านตัวนี้แล้ว feed เข้าเครื่องกรองน้ำก็ได้หรือเราจะใช้ในการ สูบจ่ายน้ำดื่มก็ได้ที่ลงในแท้งและไปบรรจุนะครับในห้องบรรจุหลายคนคงมีปัญหานะว่าเวลาที่เราเปิดก๊อกบรรจุน้ำถังหลายๆถังเนี่ยถ้าปั๊มแรงดันน้อย flow น้อยเนี่ย เปิดได้ทีละก๊อกนะตัวนี้เรามาดูนิดหนึ่งหนึ่งแรงม้าเนี่ยตัวนี้มันดียังไงครับเดี๋ยวจะอ่านสเปคให้ฟังเลยนะเวลาท่านดูปั๊มเนี่ยท่านดูที่ nameplate เขาจะบอกเสมอนะครับตัวนี้เราดู nameplate นะครับ ตัวนี้ นะ ตัวนี้ไม่ใช่1แรงม้าเมื่อกี้เล่าไปซะยาวเลยว่าเป็น1แรงม้าตัวนี้3/4แรงม้าก็คือ550วัตต์นะครับปื๊ดไม่ต้องคัดนะไม่ต้องคัดนะเราต้องการเกริ่นให้ท่านเห็นว่าถ้าท่านเห็นปั๊มอย่างเงี้ยหลายคนก็บอกหนึ่งแรงหนึ่งแรงอย่าไปเชื่อนะครับจนกว่าท่านจะได้เห็น nameplate ของมันตัวนี้550วัตต์นะครับปกติ1แรงม้าเนี่ย746วัตต์นะตัวนี้เราเลือก 3/4แรงม้านะครับ กินไฟน้อยประหยัดกว่าแต่เรามาดู flow rate ตัวนี้กันนิดนึงครับ max flow rate ของตัวนี้นะครับเขาบอกว่า100ลิตรต่อนาที100ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็คือ1ชั่วโมงก็คือ1ชั่วโมงเท่าไหร่คือ6คิวก็คือ 6,000 ลิตรนะแต่เวลาเราดู curve นะครับดู curve เราดูแค่ตรงกลางก็คือ3คิวต่อชั่วโมงเห็นไหมไม่ถึง1แรงม้ากินไฟประหยัดมากเลยนะตัวนี้กินอยู่แค่5แอมป์เอง5แอมป์เองนะครับได้น้ำอย่างน้อยคือ 3,000 ลิตรต่อ ชั่วโมงนะและอีกหนึ่งตัวที่สำคัญของปั๊มนะเราเลือกอะไรเราดูที่ head นะเดี๋ยวเรามาดู max head ตัวนี้เท่าไหร่นะครับตัวนี้อยู่ที่48 เมตรนะสามารถอัดน้ำเนี่ยอัดน้ำได้ถึง4บาร์เลยนะเห็นไหมครับว่ามันแรงถ้าคุณต่อกาวไม่ดีคุณใช้ piping หรือท่อที่ ไม่ใช่ 13.5 อาจจะเป็น 8.5 หรือเป็น 4 เนี่ย กาวที่คุณทาอาจจะหลุดได้แนะนำเลยนะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับตัวนี้ต่างยังไงนี่ดูตัวนี้นะครับหัวของมันเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ stainless steel 304 นะ ถึงบอกว่ามันเหมาะกับน้ำดื่มไงเวลาตัวนี้ไม่มีเป็นสนิมถ้าน้ำคุณสะอาดนะครับแต่ให้ดูชัดๆนะครับตัวนี้มากับชุด compact นะตัวนี้มีตัว pressure switch นะครับแล้วก็ตัว connection นะ5ทางนะอันนี้1ทางนะครับ2ทางนะ3ทาง4ทางแล้วก็ pressure gauge เนี่ยเป็น5ทางเนี่ยมี pressure gauge บอกด้วยราคาไม่แพงนะตัวนี้เราขายแค่ ไม่ถึงหมื่นถ้าคุณไปดูปั๊มยี่ห้อดีๆดังๆเนี่ยเซตนี้ต้องเป็นหมื่นคุณไปดูในห้างสรรพสินค้าก็ได้นะเราแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็น ที่เขาขายอ่ะที่เขาขายในห้างอ่ะถ้าเป็นของไต้หวันหรือของที่มันเป็นแบรนด์ดังๆหมื่นขึ้นตัวนี้ไม่ถึงนะ เรายินดีที่จะมาแนะนำสนใจก็ติดต่อได้นะครับเบอร์ข้างล่างนี้นะติดต่อที่ร้าน BJ สมุทรช็อปนะครับ มีอยู่ทุก จังหวัดนะครับตอนนี้เรากำลังเปิดรับตัวแทนนะ1จังหวัดนะ1 shop นะครับถ้าสนใจเราก็จะนำสินค้าดีๆมาแนะนำนะมาแนะนำแต่สิ่งที่เอามาแนะนำเนี่ยใช้มาหมดแล้วท่านก็จะได้รู้เลยว่าเฮ้ย สินค้าดีซื้อแล้วไม่โดนโกงไม่โดนหลอกจ่ายตังค์แล้วได้ของมีปัญหานะรับผิดชอบนะตัวนี้รับประกัน1ปีนะครับจริงๆเรามี contract ในเรื่องของ warranty คุณอยากได้2ปี3ปีนะเรามี contract นะถ้าคุณซื้อประกันเรานะปั๊มเสียเรามีปั๊มสำรองให้ด้วยเห็นไหมใครกล้าทำนะถ้าเสียไม่สั่งลุยนะไม่กล้าทำหรอกนะครับเทปนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเค ได้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์